ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอล ลู่เพลิน Official ครับ ขณะนี้กำลัง จะถึงงานแล้วครับพี่น้อง กำลังค้นหาทางเขานะครับไม่รู้ว่าเขาทางใดครับพี่น้อง เขาทางใดนอกบ้าน น่าจะเข้าทางนี้ แต่ว่าบอลมาถือบ่แค่นั้นแหละ ทางที่จะเข้าหาทางเข้างาน เพราะว่าทางพุ่นมันเป็นประตูตันไว้นะครับ แต่รถค่อนข้างหลายเลย เพราะทางผุนมันเป็นประตูด้านทางเก็บบัตรนะครับบ่สามารถน่าจะบ่สามารถเข้าได้ น่าจะมาถึงเรื่องครับ หาทางเขาเขาทางไหน เขาด้านหลังหรือเปล่า เพราะว่าเห็นรถบัสจอดอยู่ด้านหลังครับแนมไป ร้านค้าร้านขายหลายแห่งพี่น้อง ไปละบ่ฮู้ทาง สวนอย่างเดียวครับ เห็นรถบัสจอดอยู่ทางนี้ครับ ยังมาถึงก็มาถึงแล้ว สถานที่มาถืออยู่ในทางเขาเขามาถือบัวทำนั้นนะครับ ทีมงานรถบัสเขาจอด เต็มเลย ด้านนอก เขาได้ คือได้หมองอยู่ดีแท้ อ๋อนี่ครับ ออกของเขา วนออกมา สวนออกมาเลยเหรอบอล เขาใส่บัตร ลงไปคนละสัก จะถือก็ถือครับ เดา โอ้บอกเลยพื้นที่แคบค่อนข้างแคบเลยเบิ่งแล้ว เอา 4 เมตร 20 งานงอก นี่ครับ รถทัดงานเขาอีกแล้วครับ รอบนี้ ได้คนทัดลงแท้ รถไฟคนนั้นรุ่นเลยครับ รถบอลผ่านได้ ใช่ทางเขา ก็คือตันไว้เบิดแล้ว สถานที่อยู่หม่องใด คือเงียบเลย ก็ยังขวางไว้เบิดแล้ว สักครู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ขอซอยเขาแล้วครับ เมื่อกี้เขาบ่ได้ พอแนมมาเห็นมันตันเบิด ค่อนข้างแคบเลยครับ หวยมาตั้งตันไว้นี่ นี่ อ๋อ พ้อสนามแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าเข้าทางใด เข้าทางหน้าบ่จัก เข้านี่เลยบ่ เข้านี่แล้วนี่ เข้าบ่ได้ครับ ไปเข้าข้างหน้าอีก ปกติแล่นลงไปนี่ก็ได้เด้ ฮอดแล้วครับพี่น้อง ในภูเขานั้นแน่ก็บ่ได้ ค่อนข้างแคบเลยครับ ถ้ามาฮอดแล้วครับ จั่งใดก็มาฮอดจนได้ครับพี่น้อง แคบแคบ โอ้ ต้องบริหารแบบอันนี้เลยนะครับ พื้นที่เวทีเกือบเต็มครับ ต้องบริหารแบบนี้แล้วครับ จั่งซี้ โอ้ มีฉายหนังด้วย นารายณ์ประสิทธิ์ วันนี้ฉายสองเรื่องควบ มีคายอ้อบ่ บ่มี ครับพี่น้อง ในที่สุดบอลก็เข้ามาได้ครับ <laughs> หลังจากขี่ลวงครับพี่น้อง นี่ครับ มาฮอดจอดถึงครับพี่น้อง โรงเรียนพิบูลวิทยาครับ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีครับ นี่ครับ งานใหญ่เลยครับพี่น้อง ของเล่น ของกิน ของขายเยอะแยะมากมายครับ อย่าลืมเดินทางมาเป็นกำลังใจ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานครับ สำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ คำเว้าใดวาจาใดบ่สุภาพ ก็ขอกราบประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ